มา พร้อมนะสาม สองหนึ่งเดินมาค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินนะไม่ต้องรีบนะมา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 ค่อยๆถ่ายไปค่อยๆถ่ายไปค่อยๆถ่ายไปเฮ้ยแรงแรงก็หาแรงก็หาเดินขึ้นมาโถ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 ขึ้นมาจอแรงเขาหน่อยจอแรงเขาหน่อยจอแรงเขาหน่อยจอจอแรงเขาจอแรงเขาจอแรงเขาดวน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 ได้อยู่ได้อยู่เต็มออกนอกบ้านด้วยเต็มออกนอกบ้านด้วยแนวแนวหลังอ่ะเต็มออกนอกบ้านครับ มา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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตีเลยตีตีตีอีกตีอีกตีอีกเดิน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 ชิดมาทางขวาล่างหน่อยชิดมาทางขวาล่างหน่อยชิดมาทางขวาล่างหน่อยชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะชิดมาทางขวาล่างชิดมาทางขวาล่างเห็นป่ะขวาล่างมันตายเยอะขวาล่างมันตายเยอะเต็มออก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  สวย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 ค่อยๆถ่ายมันครับค่อยๆถ่ายมันสวยมากสวยมากสวยมากแต่ในดงเคลียร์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 ในดงครับเคลียร์ในดงเคลียร์ในดงทิ้งอย่าเพิ่งไล่ไปสุดอย่าเพิ่งไล่ไปสุดหันกลับมาเตะมันก่อนหันกลับมาเตะมันก่อนด่วนๆหันกลับมาเตะมันหันกลับมาเตะมันอย่าให้มันเติม หันกลับมาเตะมันสวยมา มามาครับเดินมามาตรงบันไดเดินมาลงบันไดมาเลยลงบันไดมาเลยลงบันไดมาลงบันไดมา ลงบันไดมาลงบันไดมามาฆ่ามันฆ่ามันครับฆ่ามันครับฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ไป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 ใครใครที่ตายแล้ว ตามกลับเข้ามานะไปรีบรีบเรารีบไปยึดเสาให้เพื่อนครับเพื่อนจะได้ เกิดมารวมเสาได้มามามาเดินมาแลนให้เพื่อนหน่อยแลนให้เพื่อนหน่อยแลนทับพิษหน่อยแลนทับพิษหน่อยสวย สวยครับสวยครับฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเยี่ยม เตรียมตัวเตรียมตัวมาถ่ายเรื่อยๆนะถ่ายเรื่อยๆนะชะลอหน่อยนะชะลอหน่อยนะชะลอหน่อยรอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อยรอตรงเสาก่อนนะรอตรงเสาเนี่ยเพิ่งเดินนะครับรอเสาเพิ่งเดินนะอย่าเพิ่งเดินนะ แลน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 มาไปมาจ่อจ่อเข้ามาข้างในจ่อเข้าไปข้างในโยนแบ็คโฮเข้าไปครับแบ็คโฮเข้าไปแลนแล้วแบ็คโฮเข้าไปแบ็คโฮเข้าไป มาดาวล่าไปเยอะมาดาวล่าไปเยอะสวยสวยครับค่อยๆถม damage เข้าไปนะเดินเดินเดินหลุดเดินหลุดเดินหลุดไปได้เดินหลุดไปได้อย่ายืนหัวโค้งเดินหลุดเข้ามาวิ่งวิ่งทะลุเข้ามาอย่าอย่ายืนหัวโค้งโดน damage ฟรีสวยเดินเข้ามาครับถ่ายเข้ามาถ่ายเข้ามาถ่ายเข้ามาสวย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 อย่าเพิ่งโดน damage ขึ้นบันไดนะเคลียร์อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งขึ้นบันไดนะอย่าเพิ่งขึ้นบันไดนะใจเย็นนะเคลียร์ข้างล่างก่อนเคลียร์ข้างล่างก่อนมาพร้อมพร้อมนับเดี๋ยวนับพร้อมกันสาม สองหนึ่งที่อยู่ข้างล่างขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนเดินตามขึ้นมาเดินตามขึ้นมาข้างบนเดินตามขึ้นมาข้างบนเดินตามขึ้นมาข้างบน เดินตามขึ้นมาข้างบนครับเดินตามมาข้างบนสวยสวยเคลียร์ในดงด้วยเคลียร์ในดงด้วย support ช่วงว่างเตะช่วงว่างเตะออกด้วยครับช่วงว่างเตะออกด้วย support มามามาค่อยๆเดินครับสวยครับสวยครับสวยมาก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 เดี๋ยวเราต้องสู้กับเขาอีกที fight หนึ่งตรงเสานะครับ เตะมันออกเตะมันออกหันกลับมาเตะดงหันกลับมาเตะดงก่อนหันกลับมาเตะดงก่อนเคลียร์ในดงก่อนเคลียร์ในดงก่อน เคลียร์ดงเคลียร์ดงอย่าให้มันเติมอย่าให้มันเติมเตะมันออกสวยไปครับเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเราจะเราต้องบวกกับมันเสานะครับเดี๋ยวนับสามสองหนึ่งเดินไปถึงมุมสุดนะเดินไปถึงมุมสุดนะสามสองหนึ่งไปถึงมุมสุดเดินทะลุไปทะลุไปถึงมุมสุดทะลุมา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 อย่าอย่าไปออย่าไปอองนั้นมามา damage ค่อยๆค่อยๆโถมไปตรงบันไดค่อยๆโถมไปตรงบันไดค่อยๆโถมไปตรงบันได สามสองหนึ่ง back hold จ่อแรงข้างล่างจ่อแรงข้างล่างจ่อแรงข้างล่างจ่อแรงตรงบันไดมันจ่อแรงบันไดมันจ่อแรงบันไดมันสวยถ่ายมาอีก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 ข้างหลังเดินมาข้างหลังเดินมาให้ได้ข้างหลังเดินมาให้ได้ข้างหลังเดินลงบันไดมาลงบันไดมาลงบันไดมาเข้ามาในเสาเข้ามาในเสาด่วนๆเข้ามาในเสาเข้ามาเข้ามาใครไม่ล็อกจอล็อกจอนะล็อกจอแล้วเดินเข้าขวาสุดล็อกจอแล้วเขาเดินเข้ามาขวาสุดล็อกจอเดินเข้ามาขวาสุดเข้ามาในสุดเร็วเข้ามาในสุด เข้ามาข้างในสุดได้เข้ามาในสุดได้ชุบชุบเร็วชุบมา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 สวยสวย ถ่ายมาครับถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมามาชิดมาชิดขวามาชิดขวามาเร็วชิดขวามาเร็วชิดขวามาชิดขวามาชิดขวามาขอแรงหน่อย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 สวยตรงตรงแรงเลยตรงแรงขวาสุดเห็นเปล่ามาแล้วหันหัน damage ลงซ้ายล่างหัน damage ลงซ้ายล่างใครมาล็อกจอล็อกด้วยหัน damage ลงซ้ายล่างครับหัน damage ลงซ้ายล่างด่วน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  มามามาเคลียร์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 เต็มออกบ้านด้วย support เต็มออก support เต็มออก สวยครับสวยครับอย่าให้มันเติมมันเติมเสาเรื่อยๆนะเติมเสาเรื่อยๆนะเรายึดเสาให้ได้นะยึดเสาให้ได้นะครับเล่นตรงเสานะแข็งตรงเสาไว้จนกว่าจะเป็นเสาเราแข็งตรงเสาไว้จนกว่าจะเป็นเสาเรา มามามาค่อยๆถม damage นะครับเห็นไหมซ้ายล่างเหลือตัวหนึ่งโอเคสวยดัน damage ออกมาดัน damage ดัน damage ออกมาทางซ้ายดัน damage ออกมาทางซ้ายดัน damage มาทางซ้ายอย่าให้มันเดินเข้ามาในเสาดัน damage มาทางซ้ายดัน damage ออกมาทางซ้าย
โอ
เช็คของหลุด้ด้วยเช็คของแตกด้วยเช็คของหลุดของแตกเช็คของหลุดของแตกชุบเพื่อนเยอะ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 ชุบมาชุบมาชุบมาสวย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 เอา
ย
damage มาคอขวดอย่าให้มันเดินมาได้อย่าให้มันอย่าเดินมาได้ระวังตรงบันไดด้วยเห็นเปล่าตรงบันไดหา damage มาหาตรงบันไดหน่อยมันมีพระอยู่ตัวหนึ่ง มาสวยสวยครับสวยยึดธงยึดเสาได้ยังวะยึดเสาให้ได้ยึดเสาให้ได้ยึดเสาให้ได้มาเดี๋ยวเราเตรียมถ่ายนะเตรียมถ่ายนะ
ล็อกแล้วครับเสาล็อกแล้ว
สาม สองหนึ่งไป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  เดินไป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 ให้เร็วที่สุดเดินไปให้เร็วที่สุดฆ่าตามทางแล้วเดินไปเลยไม่ต้องสนใจเตะไม่ต้องสนใจเตะเดินไปให้ถึงหินเดินไปให้ถึงหินไม่ต้องสนใจเตะครับไม่ต้องสนใจเตะเราจะตีหินบ้านให้แตกวันนี้เราจะไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น บอสบ้านอื่นช่างมันเล่นตีหินอย่างเดียวมา ถ่ายครับถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยข้ามมันได้ข้ามไปข้ามได้ข้ามเหยียบหัวไปเหยียบหัวไปเรื่อยไม่ต้องเตะไม่ต้องเตะเหยียบหัวไปเรื่อยครับก่อนที่เสาเราจะโดนยึดไปไปฆ่า ไปไปเดินไปอีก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 ไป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 ถึงหินไปถึงหินครับไปถึงหินไปถึงหิน มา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 โค้งลงมาให้ได้โค้งลงมาให้ได้มาอัด damage ไปอัด damage ครับอัด damage ไปช่วงหัวโค้งอัด damage ไปอัด damage ไป เดินมาอีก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 ไหลไปไหลไปเรื่อยครับไหลไปเรื่อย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 เดินเข้ามาเดินเข้ามาเร็วเร็วเร็ววิ่งมาเลยขี่สัตว์ขี่มาขี่สัตว์เข้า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 มา เดินมาโอเคสวยสวยครับชิวแล้วชิวแล้วน่าชิวแล้วเฮ้ยเราเราเรื่องรีบไปตีหินเราวิ่งทะลุไปหินหินเลยวิ่งทะลุถึงหินเลยข้ามหัวไปข้ามหัวไปไม่ต้องสนใจครับไม่ต้องสนใจแดงสิ้นข้ามหัวไปแล้วแล้วแล้วตีให้ได้ ไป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 ตีหินครับตีหินตีหินหันแล้วแล้วแล้วตัวที่ไม่ได้ตีหินหัน damage กลับซ้ายนะหัน damage กลับซ้ายนะหัน damage กลับซ้ายนะครับ ตีหินให้แตกตีหินให้แตก สวยครับสวยสวย โอเค warp เสาครับ warp เสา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 แล้วเจอกันในนี้ครับเจอเจอกันตรงโค้งตัว S เหมือนเดิม มามามาพวกวิสายืนอยู่ข้างในนะครับนี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละรอนี้เลยรอดิรอนี้เลยรอนี้เลยรอให้เขาเดินมาเลย รอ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  สวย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 นักเวทยิงจากข้างในไปมานะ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  ระวังเดินไปตายเด้อระวังใครเดินไปตายนะระวังนะครับ อายุมานะ
ใช่
ไอไอยูแรงนะ
เอออายุแรงนะอายุแรงอย่าเดินไปตายข้างนอกนะเพื่อนไม่ได้นะค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่นนะเราเล่นในโซนเราไว้เล่นในโซนไว้ให้เขาเดินมาหาให้เขาเดินมาหา
แฟนเขาแฟนแฟนเขาก็เป็นอยู่สาทร ก็บ้านเขาอยู่เนี่ยพี่หมู
เล่นให้เขาเดินมาหาครับเล่นให้เขาเดินมาหา
บ้านพ่อแม่เขาอยู่เนี่ย
มาใครใครตายก็กลับมารวมเสาใครตายแล้วกลับมารวมเสาใครที่เพิ่งมากลับมารวมเสานะครับเฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายชุบชุบชุบ
ใช่
สวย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 ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไว้แรงอย่าขาดแรงอย่าขาดแรงอย่าขาดเซเว่นมานะเซเว่นแรงอยู่นะเซเว่นแรงอยู่นะ
ไม่เอาจริง เขาออกรู้ต้องขึ้นทางด่วนด้วยนะ มันไม่เหมือนบ้านเธอต้องไปขึ้นที่
ระวังนะระวังนะ สวยสวยค่อยๆค่อยๆถม damage ไปถม damage ไป back hold ไป
ก็
back hold ไปสวยครับเมดิโอไปเมดิโอเบรกสวยมากเต็มน็อก
ก็ก็ของเขามันก่อน
เต็มน็อกเห็นตีนป่ะเห็นตีนป่ะเต็มน็อกที่เซเว่นอ่ะ สวยสวยมากไอเดซี่โดสวยมากไม่ต้องกลับไปไม่ต้องออกไปไม่ต้อง
อืม
ก็คือทางด่วน
ไปกลับเข้า เข้ามากลับเข้ามากลับเข้ามาอยู่ที่เดิม
แต่แค่มันไม่อ้อม ไง
อืม
กลับเข้ามาอยู่ที่เดิมกลับเข้ามาอยู่ที่เดิม มามารอไว้ก่อน
มาแล้วนะมา wave สองนะมา wave สองนะ
มามามา wave สองนะ wave สองนะระวังนะค่อยๆเล่นนะครับอยู่บน land ไว้ดีๆนะเราเอา damage ถมมาข้างหน้าเรื่อยๆเอา damage ถมไปข้างหน้าเรื่อยๆอย่าให้เขาเข้ามาลบแรงง่ายเมเทโอสวยเมเทโอสวยเมเทโอดักไว้อย่าอย่า land อย่า land ดักเพื่อนกันเองอย่า land ดักเพื่อนกันเองใคร land ไปข้างหน้าเอาดึง land กลับมาสวยเอออย่าดึงอย่าอย่าอย่า land ถมไปข้างหน้านั่นแหละเว้นไว้บล็อกหนึ่งให้ land land เพื่อนขาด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 ครับ land เพื่อนขาด แลนไว้แลนไว้เชี่ยใบไม้เต็มใบไม้เต็มใบไม้หล่นชุบเยอะๆชุบเยอะๆชุบเยอะๆชุบเยอะ
โอ้โหโดนอะไรอ่ะ
ชุบอีกโอ้โหอย่าอยู่แรงมากไอสัตว์แรงแรงจัดแรงจัด
แม่ง
ผมมันทับเข้า
เหี้ยแรงมาก
ทะลุไปหลังโคตรแรง
มาเยอะเลยว่ะ
แรงมาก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  ไม่เป็นไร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 ใครใครตายใครตายใครตายเรารีบกลับมานะใครตายรีบกลับมาใครตายรีบกลับมานะครับ
แรงแรงแรงเหมือนมาตีให้เพื่อนป่ะอันนี้กูไม่แน่ใจ
แรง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  มามาตีให้เพื่อนน่าจะมาตีให้เพื่อนตีให้เพื่อน มาตีให้เพื่อนตีให้เพื่อน
เออ
รักเพื่อนจัดมันรักเพื่อนจัดมันจะเอาบ้านให้เพื่อนมันยื้อเสายื้อเสามายื้อเสามายื้อเสามายื้อเสาเร็วมาตายแล้วกลับมาเกิดเสามายื้อเสาทุกคนมามารวมเสาให้ได้ครับมาซื้อมาซื้อเวลาอย่าให้มันยื้อเสาได้ชุบมาชุบมาเยอะชุบมาเยอะชุบมาเยอะสวยสวยสวยขอแลนหน่อยขอแลนตรงเสาขอแลนหน่อยขอตรงแรกตรงเสาขอแลนหน่อยตรงเสาขอแลนหน่อย
อ่าอ่า
สวยครับชุบมาชุบมาชุบมันมันมันถอยกลับไปแล้วมันถอยกลับไปแล้วมันถอยกลับไปแล้วรีบกลับมาเติมเสารีบรีบกลับมาเติมเสาเร็วด่วนด่วนกว่านี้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 ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันแล้วเตะบ้านด้วยฆ่ามันแล้วเตะบ้านอย่าให้มันยืนเฉยอย่าให้มันยืนเฉย
โอ้ยเฮียเมเทโอลงหัว
ฆ่ามัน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  เฮียเซเว่นมาเฮียเซเว่นอยู่เซเว่นอยู่ ฆ่ามันครับฆ่ามันครับ เดี๋ยวเรามันโดนมันโดนมันโดนเยอะเซเว่นอ่ะ
เอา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 เซเว่นก่อน
กลับถอยเข้ามาถอยกลับเข้ามาอย่าอย่าเดี๋ยวยืนขอบถอยถอยมาทางซ้ายหน่อยถอยมาทางซ้ายมามาออตรงบันไดมาออตรงบันไดมาออตรงบันไดฆ่ามันฆ่ามันแล้วเตะนอกบ้านฆ่ามันแล้วเตะนอกบ้านอย่าให้มันชุบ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 ไอ้เหี้ยตัวเก่งเนี่ยที่มันเดินไถเข้ามาในวงเราฆ่าแล้วเตะมันออกนอกบ้านครับ นาทีครึ่งนาทีครึ่งทนไว้ทนไว้ทนไว้เอาให้อยู่เอาให้อยู่อย่าเพิ่งเดินขึ้นไปอย่าเดินขึ้นไปกลับลงมากลับลงมาอย่าเดินขึ้นไปกลับลงมาเรามาเล่นตรงเสา
มันกลับมานะมันกลับมานะมันกลับมานะ
แต่อย่าไปยืนชิดขวาฝั่งรั้วเดี๋ยวมันโดน damage ฟรีกลับเข้ามาเออมารอมารอมารอมันจะถ่ายลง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 มันถ่ายลง มีสมาธิมีสมาธิครับยืนตรงเสาไว้มากลับกลับเข้ามาเล่นตรงเสาหน่อยกลับเข้ามาเล่นตรงกลางเสาหน่อยกลับมาเล่นตรงกลางเสาชุบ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 หน่อยเพื่อนเพื่อนใบไม้หล่นเยอะ
โอ้โหเย็ดแม่ของแตก
ชุบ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  มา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 ยืนตรงเสาไว้ยืนตรงเสาไว้ครับยืนตรงเสาไว้ได้ได้ได้ยื้อยื้อไว้ซอมบี้ไว้ซอมบี้ไว้เราเราไหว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 ชุบขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
แนวหลังมันเข้าไม่ถึงเลยว่ะโอ๊ตเข้าไปคือแม่งมีวิรอยิงแบบ
ได้อยู่ได้ เออมันได้ยากอยู่ยาก ได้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 ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน
กูลองเดี๋ยวกูจะลองโดดเข้าไปกูลองโดดไปอีกทีนึง
ยื้อไว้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 หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีมันเดินไกลมันเดินไกลอย่าให้มันได้อย่าให้มันได้ใครที่ใครที่ตายออกแล้วรีบกลับมาเติมเสานะครับรีบกลับมาโดดเสาพาชุบขึ้นมาเยอะพาชุบขึ้นมาเยอะชุบได้ชุบได้ชุบยื้อได้ชุบยื้อได้
โอ้โห
เร็ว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  โดดตรงเสาไว้โดดตายช่างแม่งมันโดดไปอย่าให้มันยึดเสาได้เร็วเข้ามาครับเข้ามาเข้ามาเข้ามา โดดเสาโดดเสาโดดเสาเลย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 เข้ามาแล้วโดดเสาเข้ามาแล้วโดดเสา มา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 ยื้อไว้ยื้อไว้ครับยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้สามสิบวิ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  ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยเข้ามาพาพาพาเข้ามาแล้วกดต้นไม้ชุบเลยพาเข้ามาเข้ามาแล้วกดต้นไม้ชุบ เข้ามาแล้วกดชุบเลยเข้ามาแล้วกดชุบเข้ามาแล้วกดชุบครับ ชุบเด้งมาชุบเด้งมาชุบเด้งมายี่สิบวิยี่สิบวิ เข้ามาแล้วชุบเด้งให้ได้ครับสวยสวยมาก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 มายืนตรงมายืนตรงกลางไม่ต้องไม่ต้องฉีกไปไม่ต้องฉีกออกไปเข้ามาเข้ามายืนในธงเข้ามายืนในธงใครอยู่นอกธงเข้ามายืนในธงใครใครอยู่นอกอ่ะเข้ามายืนข้างในเข้ามายืนข้างในเข้ามายืนข้างในครับแล้วให้เพื่อนชุบให้เพื่อนชุบสแปมไม่ได้ชุบสแปมได้ไม่เป็นไรสิบวิสิบวิ
โอ้โห โอ้ย
โอเคทุกคนมามาใครถ้าบ้านบ้านล็อกยังล็อกแล้วปะ
ล็อกละล็อกละบ้าไอ้กิลนี้มันเต็มไปด้วยวิโกดแบบ
อ่าทุกคนทุก
โอ้
<laughs>
เล่นไม่ได้อ่ะมันยิงแบบโดดเข้าไปกลางแผงหลังคือโดนยิงยิงไม่หยุดอ่ะ
อ่า